เฮ้ย
สวยอ่ะ
สวยมากโหงานละเอียดมาก
เฮ้ย
โอ้
ท่านคณะกรรมการครับพร้อมนะครับ
พร้อมนะ
ถ้าพร้อมแล้วลืมตาได้ก่อนครับ โอ้โห ทั้งหมดนี้ ที่เห็นอยู่นี้ สร้างสรรค์โดยคนคนเดียวครับเป็นเด็กอายุ 11 ขวบชื่อว่าน้องต้นข้าวครับ
ละเอียดกว่าครั้งที่แล้ว
ท่านผู้ชมคงอยากจะเห็นขั้นตอนในการสร้างสรรค์ผลงานสุดวิจิตรชิ้นนี้ของน้องต้นข้าว ซึ่งทีมงานก็ได้บันทึกเทปเอาไว้ในทุกขั้นตอนแบบละเอียดเพื่อยืนยันว่าน้องต้นข้าวได้สร้างสรรค์ผลงานนี้ด้วยตัวเองภายในเวลา 6 ชั่วโมง
ทุกท่านครับเดี๋ยวเราจะได้ชมพร้อมๆกันว่าลวดลายออกมา คุ้มราคาไหมและทำไมใครๆถึงจองคิวอยากให้เขาแกะลายบนรองเท้าแตะแบบนี้นะครับ ทุกท่านพร้อมนะครับ ขอเชิญชมฝีมือของน้องก๊อฟครับ
เป็นประมาณนี้ครับ
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ยสวยอ่ะ
สวยมาก
เรามีภาพที่บันทึกการแกะรองเท้าแตะชิ้นนี้ของน้องกอล์ฟในระยะเวลา 2 ชั่วโมง 18 นาที มาให้ดูกันแบบเร็วๆครับ
ทั้งสามท่านพร้อมนะครับ ทีมงานครับเชิญครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับโอ้โหงานละเอียดมาก โอ้โห เก่งมาก
เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นการปั้นดินน้ำมันของน้องแต้มในทุกขั้นตอน ทีมงานก็ได้บันทึกภาพตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายของผลงานชิ้นนี้ไว้ครับ ซึ่งการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ต้องใช้ความอดทนและความพยายามเป็นอย่างมาก ซึ่งน้องแต้มก็ใช้เวลาไปกว่า 6 ชั่วโมงเต็ม จนได้ผลงานออกมาอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
พิฆเนศครับ โอ้โห
โอ้ เฮ้ย
ผลงานชิ้นนี้ถูกปั้นขึ้นจากฝีมือของน้องยาม ซึ่งทางทีมงานได้บันทึกภาพไว้ตั้งแต่ขั้นตอนแรก จนถึงขั้นตอนสุดท้าย เพื่อยืนยันว่านี่คือฝีมือการปั้นของน้องยาม อัจฉริยะมือปั้นจากจังหวัดนครสวรรค์จริงๆครับ
ชิ้นงานที่น้องแมนยูสร้างสรรค์ใช้เวลามากกว่า 10 ชั่วโมงครับ ทีมงานครับ ขอชมครับ
เฮ้ย
โอ้ โอ้โห โอ้โห ลูก โอ้ โห
ใช่ครับ
และเพื่อเป็นการยืนยันว่าผลงานสุดวิจิตรชิ้นนี้เป็นฝีมือของน้องแมนยูทางทีมงานก็ได้บันทึกเทปเอาไว้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายอย่างละเอียดครับ
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆ เพราะเวลาเรามีไม่เยอะ แต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับ ทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆ ฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ